Step แรกเลยทุกคนจะเรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วอยากจะผันกริยาได้ทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่ามันแบ่งกลุ่มยังไงนะคะเดี๋ยวลองดูว่าเนี่ยครูขึ้น verb ขึ้นกริยาให้เนี่ยแล้วลองให้เดี๋ยวมี choice ให้เลือกว่าเราจะเลือกอันไหนนะคะก็เป็นพยายามเลือกอันที่มักจะเจอนักเรียนผันผิดบ่อยๆโอเคเดี๋ยวครูจะให้ verb รูป ます นะคะรูปรูป ます เนี่ยก็คือรูปที่เป็นรูปสุภาพ แล้วครูก็จะให้ choice มานะคะโดยที่ choice เนี่ยมันจะเป็นในฟอร์มของรูปต่างๆนะคะดูซิว่าเราสามารถเลือกฟอร์มได้ถูกหรือเปล่านะคะคำว่าพูดคุยภาษาญี่ปุ่นคือคำว่าอะไรคะมินาซังวากาลิมัสกะฮานาชิมัสเนาะโอเคฮานาชิมัสแปลว่าพูดคุยนะคะหรือภาษาอังกฤษเนี่ยตรงกับคำว่า talk talk นะพูดคุยคือเราต้องมีคนคุยด้วยถูกไหมฮะมีสองคนนะคะฮานาชิมัสอันนี้คือฟอร์มฟอร์มไหนคือฟอร์มที่ถูกต้องของอันนี้เขาเรียกว่ารูปดิกนะหรือรูปไม่สุภาพของฮานาชิมัสรูปนี้ก็เป็นรูปที่นักเรียนเนี่ยผันผิดบ่อยๆทุกคนเลือก A ถูกไหมฮะ A ใช่ไหมอ่ะถูกต้องนะคะคำตอบคือ A เดสเนะอันนี้คือกลุ่มที่หนึ่งถูกไหมฮะถ้าใครเรียนแล้วบอกได้ว่าอยู่กลุ่มที่หนึ่งก็โอเคแสดงว่าเราดูกลุ่มออกแล้วนะคะกริยาเนี่ยถ้ามันอยู่กลุ่มหนึ่งเนี่ยมันก็จะอยู่กลุ่มหนึ่งแบบตลอดไปนะมันไม่ได้เปลี่ยนกลุ่มนะคะหมายถึงตัวของคำมันอะอย่างฮานาชิมะเนี่ยอยู่กลุ่มหนึ่งไม่ว่าเราจะไปผันกริยารูปอื่นสมมติว่าเราอยากผันรูปปฏิเสธรูปคำสั่งแบบชัดเจนรูปห้ามรูปตั้งใจขอร้องอะไรเงี้ยเราก็จะใช้วิธีการผันโดยที่ยึดมันว่ามันอยู่กลุ่มหนึ่งนั่นแหละมันก็อยู่กลุ่มหนึ่งตลอดโอเคไหมเพราะฉะนั้น step แรกเลยทุกคนจะเรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วอยากจะผันกริยาได้ทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่ามันแบ่งกลุ่มยังไงนะคะก่อนที่จะไปเรียนรู้วิธีผันรู้ก่อนว่าดูเป็นหรือยังว่ามันอยู่กลุ่มไหนโอเคไหมคะนี่ถ้าคนทุกคนตอบได้ว่าโอเคมันอยู่กลุ่มหนึ่งค่ะแล้วทีนี้มันมาผันเป็นรูปนี้มันผันยังไงนะคะมันกลุ่มหนึ่งเนี่ยถ้าผันเป็นรูปเนี้ยมันจะเปลี่ยนสระอิเป็นสระอุก็หมายความว่ามันจะเปลี่ยนตัวชิตัวเนี้ยเป็นสระอุในแถวของมันเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้แถวฮิรากานะถูกไหมคะแถวฮิรากานะของแถวชิเนี่ยก็คือซะชิซึเซโซถูกไหมคะเพราะฉะนั้นชิมันเปลี่ยนเป็นสระอุก็ต้องเปลี่ยนเป็นฮานาสุนะคะถ้าใครที่ตอบ B บางทีเราอาจจะสับสนว่าตัวฮานาชิมัสเนี่ยมันอยู่กลุ่มที่สามหรือเปล่านะคะเพราะว่ากลุ่มที่สามเนี่ยมันจะเปลี่ยนชิมัสเป็นซุรุคำว่าวางวางนิฮงโกวานันเดสกะวางก็คือคำว่าโอคิมัสนั่นเองนะคะโอคิมัสอ่ะทีนี้บางคนถ้ายังเรียนอยู่มินนะประมาณเล่มหนึ่งนะคะยังไปไม่ไกลมากอยู่อยู่ม สี่ โอคิมัสนะคะโอคิมัสเนี่ยมันแปลว่าตื่นก็ได้ถูกไหมถ้าใครที่เรียนตอนแรกๆเนี่ยมันจะแปลว่าตื่นนะคะตื่นเนาะแต่ว่าโอคิมัสเนี่ยสามารถแปลว่าวางได้ด้วยซึ่งมันจะใช้คันจิคนละตัวถ้าคนที่เรียนเนี่ยตื่นกับวางเนี่ยมันอยู่คนละกลุ่มกันถูกไหมฮะตื่นกับวางอยู่คนละกลุ่มนะอ่ะลองเลือกก่อน ครูบอกว่าอันนี้แปลว่าวางถูกไหมฮะ รูปดิกของคำว่าวางเนี่ย ต้องตอบ A ですか B ですか ข้อ B boy ถูกไหมฮะ ข้อ B ですねถูกไหมเพราะว่ากลุ่มที่หนึ่งเมื่อกี้เหมือนพูดคุยอ่ะต้องเปลี่ยนสระอิ เป็นสระอุถูกไหมฮะในแถวของมันเพราะนั้นคิเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนเป็นคุนะเพราะฉะนั้นคำนี้ก็เลยได้เป็นรูปไม่สุภาพว่าโอคุนะคะแปลว่าวางนะคะ ส่วนตื่นนะคะมันอยู่กลุ่มที่สองมันก็จะผันเป็นโอคิรุนั่นเองนะคะโอคิรุอันนี้คือกลุ่มสองที่แปลว่าตื่นนะคะเพราะฉะนั้นมือใหม่ก็ระวังนิดนึงนะคะ ต่อไปคำว่าถอด ถอดภาษาญี่ปุ่นคือคำว่าอะไรคะคำว่าถอดก็คือ นุกิมัสนะ นุกิมัสนะคะแปลว่าถอดถอดเสื้อผ้าถอดรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นุกิมัสนะคะอ่ะนะคะ อันนี้ยังอยู่รูปดิกอยู่นะคะ อยู่รูปดิกนะ นุกิมัสอยู่กลุ่มที่เท่าไหร่อยู่กลุ่มที่เท่าไหร่คะ นุกิมัสเนี่ยอยู่กลุ่มที่หนึ่งถูกไหมคะอยู่กลุ่มที่หนึ่งนะเป็นกริยาที่อยู่กลุ่มที่หนึ่งนะถ้าใครยังไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรจำไปก่อนนะคะแล้วก็ไปค่อยเก็บเก็บเอานะคะดังนั้นกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันต้องเปลี่ยนสระอิเป็นสระอูถูกไหมฮะอ่ะเราถ้าเราดูแค่นี้เราก็น่าจะพอเดาได้นะว่าสระอีเป็นสระอูเนี่ยมันต้องเปลี่ยนเป็นนุข้อ b boy นะคะนุกิเปลี่ยนเป็นนุกุนะคะนุกุนะต่อไปนะคะคำว่าทำได้ทำได้คือ เดคิมัสนะคะ เดคิมัส เดคิมัสเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นรูปสามารถที่มาจาก verb ตอบได้ไหมฮะมันเป็นรูปสามารถนะใช่ไหมมันมาจาก verb อะไรคะตอบได้ไหมฮะ เดคิมัสเนี่ยมันเป็นรูปสามารถที่มาจาก verb ชิมัสนั่นเองนะคะแต่ว่าตอนที่เราเรียนแรกๆนะถ้าใครที่อยู่แบบแรกๆต้นๆเลยเนี่ยเขาจะให้เราจำไปก่อนว่า เดคิมัสเนี่ยมันแปลว่าทำได้แต่เขายังไม่ได้บอกว่ามันมาจากคำว่าชิมัสใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น เดคิมัสเนี่ยก็จะแปลว่าทำได้เป็นรูปสามารถนะคะมันจะใช้คู่คำช่วยกะนะเวลาตอนเรียนแรกๆเนี่ยก็จะจำว่าอ๋อถ้าเราบอกเราทำอะไรได้ให้เราใช้คู่กับคำช่วยกะเช่นสมมุติเราเล่นเทนนิสได้เล่นเทนนิสเป็นเราก็บอกเทนนิสกะเดคิมัสเทนนิสกะเดคิมัสเราเล่นเทนนิสได้ เดคิมัสเนี่ยอยู่กลุ่มที่เท่าไหร่คะอยู่กลุ่มที่เท่าไหร่ต้องผันยังไงถึงจะมาเป็นรูปดิกได้อ่ะนะคะอยู่กลุ่มที่สองอ่ะถ้าถ้าใครที่เรียนอยู่เนี่ยจะรู้ว่าโอเคมันมีตัวยกเว้นถูกไหมคือจริงๆเอาแบบพูดแบบเร็วๆก็คือกลุ่มหนึ่งเนี่ยหน้ามัสเนี่ยมันต้องเป็นสระอิกลุ่มสองเนี่ยหน้ามัสมันต้องเป็นสระเอะในแถวคิรากานะนะคะทีนี้ถ้ากลุ่มสองเนี่ยมันเป็นสระเอะแต่ว่าทำไมอันนี้มันเป็นอันนี้มันเป็นสระอิถูกไหมทุกคนมันเป็นเดคิถูกไหมมันเป็นสระอิแต่มันอยู่กลุ่มสองอ่ะมันเป็นยกเว้นนั่นเองนะคะพอมันเป็นกลุ่มที่สองปุ๊บมันจะไม่เปลี่ยนเสียงนี้นะคะแต่มันจะเอาไอเนี่ยออกเอามัสออกแล้วไปเติมลุเลยเพราะฉะนั้นคำตอบของเดคิมัสเนี่ยก็คือเดคิลุนั่นเองนะคะเดคิลุหรือใครรู้อยู่แล้วว่าคำว่าเดคิลุเนี่ยมันแปลว่าทำได้เนาะเอากลับมาเป็นมัสก็คือเดคิมัสนะคะให้ต่อไปซึสกิมัส ซื้อนะคะคำว่าซื้อ ซื้อคือคำว่าไคมัสไคมัสอ้าวข้อที่ถูกต้อง อันนี้เป็นรูปเตะแล้วเนาะรูปเตะแล้วนะ เปลี่ยนรูปนะ ไม่ใช่รูปดิกแล้วนะอ่ะอันนี้ต่อให้รู้ว่าเป็นกรุ๊ปหนึ่งนี่ก็ยังผันผิดอยู่ดีนะบางคนนะ ส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ย ผิดพลาดเยอะที่สุดคือคำนี้แหละ ส่วนใหญ่ตอบข้อ A กันเนาะโอเค E ですね A ですねคัตเตะไม่ใช่ล่างถูกไหมคะอ่าไม่ใช่นะ บางคนเนี่ยเรียนไปแล้วมันงงไง เริ่มงง เริ่มตีคำว่าคาคิมัสที่แปลว่าเขียนนะคะอ่ะคำว่าเขียนนะ เขียนคือคาคิมัสถูกไหมคะคาคิมัสอันนี้เขียนนะนะคาคิมัสผันเตฟอร์มทำไงคะคาคิมัสเนี่ยเตฟอร์มเนี่ยจะผันว่าไข่เตะนะครูเขียนละกันนะละกันนะอ่ะทุกคนจะได้อ่านได้ไข่เตะอย่างเงี้ยมันก็คืออันเนี้ยวิธีการผันแบบเนี้ยแต่มันเป็นคำว่าเขียน แต่ว่าพอดีเราเรียนคำว่าไคมาเนี่ยมันเหมือนเราพูดไคเตะมันมันมันใช่อะต้องระวังนิดนึงนะโอเค ต่อไปนะคะคำว่าดูมีมานะอ่ะโอเคนะคะมีมัสมีมัสนะคะอยู่กรุ๊ปที่สองขอบคุณค่ะ อยู่กรุ๊ปที่สองนะคะอยู่กรุ๊ปที่สองยกเว้นเหมือนกันถูกไหมคะมีมาอยู่กรุ๊ปที่สองยกเว้นเยอะเนาะอ่ายกเว้นหลายตัวเพราะนั้นต้องท่องตัวยกเว้นให้ได้เยอะนะคะกรุ๊ปสองเนี่ยมันเป็นกรุ๊ปที่เอามัสออกอย่างเดียว เพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อ A ですนะคะ ไม่มินเดอันนี้ไม่เอานะ ข้อ B นี่ไม่เอานะ มีมีบางทีก็ชอบแบบเฮ้ยเพราะว่าเราผ่านเตฟอร์มมันอ่าบีมีนินเดะมินเดะนี่มามาให้ครูบ่อยมากเลยอ่ะไม่เอานะคำว่าว่ายน้ำนะคะว่ายน้ำว่ายน้ำภาษาญี่ปุ่นคือคำว่าโอโยกิมัสนะคะโอโยกิมัสว่ายน้ำนะคะอ่ะโอโยกิมัสต้องการเตะฟอร์มทำยังไงนะคะโอโยกิมัสนะคะคงไม่คงไม่ผิดใช่ไหมคะนี่ <laughs> มันเหมือนกันบางคนบอกเฮ้ยมันมันต่างกันยังไงคะเนี่ยอ๋อมันต่างกันนิดนึงเนาะมันต่างกันนิดนึงอ่ะยิ่งดูยิ่งดูภาษาอังกฤษนี่อ่านเนี่ยคล้ายๆกันเลย ข้างบนคือโอโยเตะกับข้างล่างคือโอโยเดะต่างกันตรงที่ตัวเทกับตัวเดะถูกไหมคะ อันนี้ต้องตอบข้อ B boy ถูกไหมฮะ B boy นะโอโยเดะโอโยเดะเนาะเพราะว่าอันนี้มีเตนเตนจำง่ายๆคือมีเตนเตนอะถ้ามีเตนเตนเนี่ยตัวเตฟอร์มเนี่ยต้องมีเตนเตนด้วยนะคะคำว่ายืนนะคะ ยืนภาษาญี่ปุ่นคือคำว่าทาจิมัสนะคะทาจิมัสทาจิมัสอ่ะทีนี้ครูต้องการรูปทะฟอร์ม รูปทะฟอร์มอันนี้คือรูปอดีตเนาะรูปทะนะคะรูปทะเนี่ยก็เหมือนรูปเตะนะคะรูปทะเหมือนรูปเตะนะคะวิธีผันนะเหมือนกัน เปลี่ยนเตะเป็นตะก็ได้แล้วนะใครผันรูปเตะเป็นแล้วยังเรียนไม่ถึงรูปทะอะค่ะรูปทะคืออะไรรูปทะคือรูปไม่สุภาพของมาชิตะ นะคะ ของมาชิตะที่เป็นรูป past tense รูปทะเนี่ยก็เป็นรูปไม่สุภาพนะคะ อย่างเช่นกินเราบอกทาเบมาชิตะใช่ไหมเราอยากพูดไม่สุภาพเราก็เปลี่ยนเป็นทาเบตะมันทำได้เลยถ้าคนที่ผันเตฟอร์มไปแล้วนะคะอันกรุ๊ปมันก็คือกรุ๊ปเดิมๆเนาะทาจิมัสอยู่กรุ๊ปที่หนึ่งเนาะคือถ้ามันมาจากมัสเนี่ยเสียงอีมันจะไม่มีแล้วเวลาเราผันเราเช็คตัวเองได้เลยว่าเฮ้ยอันนี้กลุ่มหนึ่งนะกลุ่มหนึ่งเวลาที่ผันเนี่ยถ้าเราผันโดยที่คำศัพท์นั้นยังมีเสียงอีอยู่แสดงว่าเราผันผิดทาจิเตะอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อ A อิคิมัสสกิคิมัสพูดนะคะอ่ะเมื่อกี้พูดคุยไปแล้วเนาะอันนี้พูดแบบเนี่ยเนี่ยแบบครูพูดคนเดียวเนี่ย say ในภาษาอังกฤษเหมือน say นะคะพูดแบบอย่างเงี้ยนะคะคือคำว่า 言います นะคะ 言います อันนี้ครูต้องการรูปในละรูปในนะคะเอาเอาคำอ่านไปด้วยนะคะอันบนคือ อีวาไนอันล่างคือ อีลาไนอันไหนคือสิ่งที่ถูกต้องค่ะคำตอบคือข้อ A ですね A นะ 言います 言わない นะคะ いらない เนี่ยจริงๆมันมีคำศัพท์นั้นนะแต่ว่ามันไม่ได้ใช้ครับไม่ได้ใช้คันจิตัวนี้นะคะ いらない ภาษาญี่ปุ่นว่าไม่เอา いらない เคยได้ยินไหมเนี่ยถ้าใครเรียนอยู่มันจะอยู่แบบเล่มมีน้ำเล่มสองนะคะแปลว่าจำเป็นอะซึ่งพอมันแปลว่าเอามาทำเป็นรูป いらない รูป ない แล้วมันจะแปลว่าไม่เอาค่ะไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคเพราะนั้นรูป 言います ที่แปลว่าพูดเนี่ยจะต้องผันเป็น 言わない แล้วมันมายังไงอ่ะอันนี้มันมาจากสระอิเปลี่ยนเป็นสระอะนะคะรูป ない นะคะกรุ๊ปหนึ่งเนี่ยให้เปลี่ยนสระอิเป็นสระอะเมื่อกี้รูปดิกอะให้เปลี่ยนสระอิเป็นสระอุถูกไหมเนี่ยเอาอีกทีนึงเผื่อใครเพิ่งมาดูนะอ่ะอีอุอย่างนี้นะถ้าใครที่ต้องการผันรูปดิกเนี่ยให้เราผลักไปแถวหนึ่งอันนี้จะได้รูปดิกนะคะถ้าเราผลักมาข้างหน้าเราจะได้รูปในนะคะอย่างนี้นะคะแต่ทีนี้คำเนี้ยมันเป็นตัวอิเลยตัวอิเลยเนี่ยเวลาผันมันเป็นอะเขาไม่ให้ผันเป็นตัวอะนะคะเขาจะให้ผันเป็นตัววะแทนโอเคไหมอันนี้แทรกๆไปด้วยแล้วกันนะโอเคอ่ะต่อไปปิดไฟค่ะปิดไฟปิดไฟภาษาญี่ปุ่นครับเออคำว่าเปิดปิดเนี่ยก็เป็นอะไรที่ต้องท่องนะคะเปิดปิดเนี่ยแยกเป็นเปิดปิดประตูหน้าต่างเนอะอะไรแล้วก็มีเปิดปิดที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะพวกไฟฟ้าอะไรเงี้ยภาษาญี่ปุ่นจะใช้แยกกันนะคะและยิ่งถ้าเรียนอากรรมสกรรมอีกก็ต้องคูณคูณสองเข้าไปอีกนะโอ้โหจำอย่างเยอะอ่ะปิดไฟคือคำว่า เคชิมัสนะคะปิดไฟ เคชิมัสนะทบทวนนิดนึงไหมอ่ะส่วนใหญ่จะแบบจำกันไม่ค่อยได้นะบางทีถ้าเราเปิดเราบอกว่าเราเปิดไฟเราอยากเปิดไฟนะเปิดไฟใช้ เดงคิแล้วกันเนาะ เดงคิเนาะ เดงคิโอซึเคมัสเปิดไฟนะ เดงคิโอซึเคมัสปิดไฟ เดงคิโอเคชิมัส เดงคิโอเคชิมัสนะถ้าเปิดประตูใช้อะไรคะเปิดประตูเปิดประตูเป็นโดอาโออาเคมัสโดอาโออาเกมัสนะปิดประตูปิดประตูคือโดอาโอชิเมมัสโดอาโอชิเมมัสนะสี่คำนี้ไปท่องไปท่องนะคะจะได้ใช้ไม่ผิดนะคะรูปในของปิดไฟนะคะ คำตอบคือข้อไหน A คือเคชิไน B คือเคซาไน เอาอะไรดีคะどちらですかเคชิมัสอยู่กลุ่มที่หนึ่งนะฮะถ้ากลุ่มหนึ่งต้องเป็นกลุ่มที่เปลี่ยนเสียงอีเป็นเสียงอื่นนะคะ เพราะนั้นแน่นอนก็คือต้องตอบข้อ B boy นะคะอ่ะแถวชิคือซะชิซึเซโซเนาะซะชิ รูปไนต้องเปลี่ยนสระอิเป็นสระอะในแถวของมันเราค่อยเติมไนเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคำของกลุ่มหนึ่งจะผันแบบนี้หมดนะคะคำว่าจบการศึกษานะคะภาษาญี่ปุ่นจบการศึกษาคือคำว่าเอาคันจิไปด้วยนะคะ คือคำว่าโซซึเกียวชิมัสโซซึเกียวแปลว่าจบการศึกษาโซซึเกียวชิมัสนะคะ ทีนี้ครูต้องการฟอร์มของรูปไนนะซึ่งโซซึเกียวชิมัสเนี่ยอันนี้อยู่กรุ๊ปที่เท่าไหร่อ่ะบอกได้ไหมคะเป็นกรุ๊ปที่สามนะคะนะมันมีมันก็มี trick อยู่ง่ายๆนะคะ ว่าเวลาเราจะดูว่ากริยาตัวนี้มันอยู่กลุ่มที่หนึ่งไอชิมัสนะคะพูดถึงเสียงชินะคะที่บางคนสับสนอยู่นะคะ แน่นอนเลยถ้าเราเห็นคันจิเนี่ยมันจะง่ายมากเลย ถ้ามันมีคันจิสองตัวก็คือมันอยู่กลุ่มสามนะคะกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองเนี่ยมันจะมีคันจิตัวเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยเราเห็นอย่างเงี้ยเราก็รู้เลยว่าอ๋ออันนี้กลุ่มสามแล้วยิ่งแบบข้างหน้าชิมัสโคตรยาวๆเลยแล้วยิ่งเขียนฮิรากานะยาวๆเงี้ยแสดงว่าอยู่กลุ่มสามนะคะ คือกลุ่มสามเนี่ยเป็นกลุ่มที่เอาชิมัสออกแล้วความหมายมันต้องเหมือนเดิม แต่มันยังทำแต่มันจะทำหน้าที่เป็นคำนามเท่านั้นเองนะคะ อันนี้พูดเผื่อไปด้วยสำหรับคนที่เรียนนะคะ เพราะฉะนั้นโซซึเกียวชิมัสอยู่กลุ่มสามถูกไหมคะ มันก็จะผันเหมือนเมื่อกี้ไม่ได้ถูกไหมคะ มันจะไม่ได้ผันเหมือนปิดไฟเมื่อกี้ถูกไหมคะคำตอบก็คือจะต้องตอบข้อ B ถูกไหมคะ เพราะคนที่เรียนแรกๆเนี่ย ถ้าเรียนรูปเตะมันจะเหมือนกัน มันเป็นชิเตะเหมือนกัน แต่ถ้ามันอยู่ที่เป็น ถ้ามันเปลี่ยนเป็นรูปอื่นแล้วมันจะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้มันจะเป็นการวัดเลยว่าเราเนี่ยสามารถแบ่งชิมัสกลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสามเนี่ยได้หรือเปล่านะคะ ต่อไปนะ มีอยู่นะคะ อันนี้ขอเป็นมีอยู่แบบสิ่งของต้นไม้ดอกไม้อย่างนี้นะคะ มีอยู่แบบสิ่งของต้นไม้ดอกไม้คืออะไรคะอาริมัสนะคะอาริมัสนะคะอาริมัสต้องการรูปปฏิเสธนะคะรูปไนทำไงคะอาริมาตอบ A หรือ B ฮะนะอันนี้ก็เป็นอันที่บางทีก็มีผิดนะคะอ่ะคือถ้าไม่มี choice เนี่ยบางทีอาจจะอาจจะงง แต่ถ้ามี choice มันอาจจะง่ายขึ้นเนาะนะคะเวลาบอกว่าไม่มีเงินเนี่ยโอกาเนอาริมาเซงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นภาษาพูดก็จะพูดว่าโอกาเนไนหรือว่าไนเพราะนั้นคำตอบคือ A นะคะ A ですねอ่าไม่มีนะอาราไนไม่มี เพราะฉะนั้นคืออันนี้มันต้องมันพิเศษนะคะปกติแล้วเมื่อกี้ที่บอกว่ากลุ่มหนึ่งเนี่ยมันต้องเปลี่ยนเปลี่ยนสระอิเนี่ยเป็นสระอะใช่ไหมคะจริงๆแล้วก็คือตามกฎมันก็น่าจะใช่ แต่ว่าคำเนี้ยต้องจำนะคะ ก็คือมันจะเปลี่ยนเป็นไนเลยนะคะไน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 นะคะ ต่อไปกลับบ้านนะคะ กลับบ้าน กลับบ้านคือคำว่าคาเอริมัสนะคะคาเอริมัสเป็นรูปตั้งใจนะคะ เป็นรูปตั้งใจนะ รูปตั้งใจ รูปตั้งใจก็คือรูปไม่สุภาพของมาโชนะคะ แบบเช่นโกฮังทาเบมาโชอย่างเงี้ยนะคะ แล้วบางทีคนญี่ปุ่นจะพูดเป็นรูปย่อถูกไหมคะ รูปไม่สุภาพอะค่ะ ก็คือทาเบโยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ถามว่าคำว่าคาเอริมัสเนี่ยต้องผันเป็น A หรือเป็น B ค่ะเพราะ A ですね A ですねโอเคนะเพราะกลุ่มที่หนึ่งเนาะคาเอริมัสเนี่ยเป็นกลุ่มที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยน ตัวเนี้ยสระอิอ่ะเป็นสระโอในแถวของมัน แล้วก็บวกตัวอุเข้าไป เราก็จะได้รูปตั้งใจเรียบร้อยนะคะโหวันนี้เรียนหลายรูปเลยนะ ถ้าใครเพิ่งแบบเพิ่งเรียนไม่นานจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการผันถ้าเราจำกฎได้มันก็ผันได้เลยนะคะ ถ้าเราต้องแบ่งกลุ่มให้ถูกก่อนนะนะคะ ส่วนไอโยเนี่ยอันนี้เป็นวิธีผันของกลุ่มที่สองนะคะ เป็นกลุ่มสองวิธีผันนะคะ โอเคอ่ะคำนี้คือรอนะคะ รอภาษาญี่ปุ่นคืออะไรคะ รอคือมัจิมัสนะคะ รอนะคะ รออ่ะกดเลยเดี๋ยวลืม ต้องการรูปสามารถนะคะ รูปสามารถนะคะ รูปสามารถ รูปสามารถของคำว่ารอคือรอได้นะคะ เราจะต้องผันเป็น A ですか B ですかคำว่ามาจิมาเนี่ยเป็น verb ที่อยู่กลุ่มที่หนึ่งถูกไหมคะ เป็น verb กลุ่มหนึ่งเนาะ verb กลุ่มหนึ่งเนี่ยต้องเปลี่ยนสระอิเป็นเสียงอื่นถูกไหมฮะ เป็นสระเอะถูกไหมฮะ ทีนี้เปลี่ยนสระเอะเนี่ยระวังอย่าสับสนในแถวนะ มันแถวอะไรเนี่ย แถวจิเนี่ย แถวจิเนี่ยมันเป็นแถว C นะ C ก็คืออยู่แถว T ถูกไหมฮะ แถวทะเนาะ แถว T อ่ะ เพราะฉะนั้นแถว T เนี่ยเราก็ต้องผันเป็นตัวเทถูกไหมอยู่ในแถวเดียวกันเนาะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือข้อ B boy คือ มาเตมัส มาเตมัสแปลว่ารอได้นะคะ มาเตมัส อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ผิดกันบ่อยตรงที่ว่าไอ้แถวเสียงชิ <coughs> กับเสียงจิเนี่ยนะคะ ขออภัยเสียงแหบ เสียงชิกับเสียงจิเนี่ยบางทีเราไล่แถวแล้วเรางงนะ บางทีเราจะต้องต้องนึกในหัวแล้วว่า เอ้ย เราผันเสียงชิเนี่ยมันเป็นซาชิซึ อันนี้เป็นทะจิซึอย่างเงี้ยนะคะ ผันผันในหัวตัวเองด้วยว่า เอ้ย แถวอยู่แถวอะไรกันแน่ เช็คแถวก่อน ดีๆ เวลาสอบนะคะ ระวังโดนหลอกนะคะ มานะคะ มานี่ครูใช้ทุกสัปดาห์เลยเนาะ ถ้าใครเรียนกับครูทุกสัปดาห์นี่ต้องจำคำศัพท์ได้แล้วเนี่ยเนาะคำว่ามาคือคำว่าอะไรคะเนี่ย อ่านว่าอะไรคะ ให้คันจิไปเนาะคำว่ามาคือคำว่าคิมัสนะคะคิมัสมาเป็นกริยาที่อยู่กลุ่มที่สามเนี่ย อันนี้ครูต้องการฟอร์มที่เป็นรูปคำสั่งนะคะคำสั่งแบบสั่งแบบห้วนๆเลยคำสั่งจริงๆของคำว่ามานะคะ ต้องใช้ A หรือว่า B ค่ะ A ですか B ですか A คือ คอย B คือ คิโรคำตอบคือให้ A ですねนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า คิมัสเนี่ย ถ้าจะสั่งคนอื่นแบบห้วนเลย เฮ้ยมาดิ มาดิ มาเร็วๆดิ ไฮยาคุโคย บางทีก็ใส่โยเข้าไป ไฮยาคุโคยโยนะคะ แต่ว่ามันจะห้วนมากนะ ผู้หญิงบางทีอาจจะพูดแล้วดูแมนแบบห้าวๆนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะแบบไม่เหมาะผู้หญิงทุกคำนะ ระวังนิดนึงละกันนะคะ ส่วนโลอันนี้นะคะ มันเป็นการเติมของกลุ่มที่สองค่ะ ทาเบมัส ทาเบโร อย่างเงี้ยนะคะ ส่วนคิโรเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันใช้กับคำว่าสวมใส่ได้นะคะ คิมัสเนี่ยมันมีมันมีสองมันมีสองความหมายนะคะ ถ้าเรียนแรกๆเนี่ย คิมัสเนี่ยจะแปลว่ามา แล้วคิมัสเนี่ยก็สามารถแปลว่าสวมใส่เสื้อผ้าได้ด้วยนะคะ แต่สวมใส่เสื้อผ้าเนี่ยจะอยู่กลุ่มที่สอง มันผันไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเสียงมันคือคิมัสเหมือนกัน